ตัวนี้สวยคูณสิบแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากจะเตะจอทิ้ง เอาแล้วมาอีกรอบนึง ขอสวยๆพี่น้องเอ้ยอึ๊บโอ้ยถุงเหมือนกันแต่ว่าคนละทองนะเออโอ้ยแก้วอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ออกไป เพราะผมค่าย พี จี นะเออจะดีแค่ไหนมาดูกัน เออวันนี้วินไปเยอะแล้วนะเออแตกไปกับโลมาครับโอ้โห ปาดสิงโตลงไปพันสองนะเออติดโล่ไปหลายรอบเหมือนกันนะเออแต่เข้าดาบนะหลบได้ตลอดเลยนะแล้วกลับไปโรม่าตอนจบแล้วกันนะอ่ะ bet สี่บาทครับผมขออนุญาต bet สี่บาทแล้วกันไปสามสิบครั้ง อืม สามสิบครั้งจัดให้ครับผมดากอนแดงใช่อ๋อเรามีมีเอ่อรอยซับมีมิงนะผมขอมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเออมังกรแดงมังกรแดงตัวไหนเอ้ย เดี๋ยวคอยบอกด้วยนะถ้ามีชื่อมาให้ผมก็ดีมากเลยนะติ๊กเอาผมลงกงล้อยัง อ๋อติ๊กเหรอคุณสิทธิชัยเหรอครับอ่า สิทธิชัยได้ไปแล้วใช่ไหมคุณสิทธิชัยได้ไปแล้วนะเออเฮ้ยคุณสิทธิชัยได้ทุกวันเลย <laughs> เออเออแม่เออสิทธิชัยนะครับคุณติ๊กนะเออคุณติ๊กได้ทุกวันเลยนะเออก็เดี๋ยว ใครได้ไปแล้วนะครับต้องรอรอบสุดท้ายนะคุณติ๊กนะเออจะเพิ่มให้นะเดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นบ้างเนาะเออถ้า อยากได้เยอะจริงนะต้องอยู่หลังจบไลฟ์ด้วยนะพิมพ์เก้าเก้าทิ้งไว้นะเออแล้วตอนต้นไลฟ์ต้องรีบเข้ามานะครับนะเออ อย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรอบกิจกรรมอย่างนี้นะให้คนที่ยังไม่ได้ด้วยแล้วกันนะคุณติ๊กนะเดี๋ยวร่วมสนุกไปกับเราแล้วกันนะเอออาจจะมีรางวัลพิเศษครับผมอาจจะมีรางวัลพิเศษนะอืมเดี๋ยวรอสนุกไปเลยนะในไลฟ์นะครับมีมาเรื่อยๆเอาแล้ววายเข้าสามแบบนั้นครับอืม ปล่อยไปครับอีกหกทีนะอีกหกทีนะหมุนไปแล้วสามสิบครั้งนะเอออีกสี่ครั้งครับผมโอ้มีแต่ส้มลงนะเออ อืมแตกที่สองบาทนะเออหมุนที่สี่บาท ไปฮะโอ้วัวนะอ่าเอาไปอีกเอาไปอีกนะเอาอีกสิบครั้งแล้วกันทุกคน อืม เกมนี้หนูว่าดีอยู่แต่ช่วงนี้มันแข็งแข็งหน่อยใช่ครับมันแข็งจริงนะช่วงนี้นะแข็งจริงนะครับเออนี่ต้องต่อนะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะเอ้าแล้วตัวนี้สวยด้วยนะตัวนี้สวยคูณสิบแล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากจะเตะจอทิ้งเอาแล้วมาอีกรอบนึงขอสวยๆพี่น้องเอ้ยอึ๊บโอ้ยถุงเหมือนกันแต่ว่าคนละทองนะเออโอ้ยแก้วอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ออกไปอย่าโดนอย่าโดน <laughs> กูว่าแล้ว โอ้ ไม่อยากได้แต่ให้เลยนะเออเอาเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอโอ้ยมาอีกนะเออแล้วถุงข้างล่างนั้นเป็นอะไรครับผมแล้วจะได้ฟรีไหมโอ้โห อะไรใหญ่ๆไม่ให้เลยขอวายลงหน่อยขอวายลงหน่อยขอวายลงหน่อยเออมันต้องแบบนั้นเออคูณสิบไปดิครับโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตครับโอ้โหเรียบร้อยสมใจอยากนะเกมวัวทองเออสี่ร้อยไปหน่อๆดิครับวันนี้นะ มันต้องแบบนี้ดิวะเออ <laughs> เออมารุ้นมาลองดูได้เลยนะคนนะเออโอ้ยวันนี้ถอนยับยับนะเออพรุ่งนี้งดไลฟ์ไปเที่ยว <laughs> โอเคครับผมสี่ร้อยบาทนะวินไปครับผมเกมวัวทองนะกว่าจะได้มันมานะเออลุ้นแทบขาดใจนะผมเออมันต้องตัวแบบนี้ดิลงอ่ะเอออีกห้าดีครับผมปล่อยไว้เออ <laughs> ได้ตอนลงไลฟ์เมื่อคืนโอเคครับผมอืม นะครับเออเดี๋ยวรอลงไลฟ์เนาะเออใครมีใครที่ได้รางวัลไปแล้วเนาะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับอ่าเราวินไปอีกสี่สิบบาทอืม